ตามที่อัลกุรอานว่าไว้ มุสลิมคนใดประพฤติชั่วสมัยยังมีชีวิต เมื่อตายลงวิญญาณผู้นั้นจะถูกลงทัณฑ์อยู่ในหลุมฝังศพ จนกว่าวันพิพากษาจะมาถึง สิ่งที่คุณจะได้ชมต่อไปนี้ คือบันทึกการพิสูจน์ของความเชื่อดังกล่าว
ฉันชื่อสิตา ฉันใช้เวลาครึ่งชีวิตของฉัน ตามหาคนที่บาปหนาที่สุด หากศาสนามีอยู่จริง และผู้คนบนโลกจะต้องชดใช้ สิ่งที่พวกเราได้กระทำบนโลก คนบาปที่ฉันตามหา จะต้องถูกทรมานในหลุมศพ ฉันอยากเห็นด้วยตาของตัวเอง
Bagaimana kau merasa bangga akan dunia yang sementara? Bagaimanakah
เราจะฝังเขาที่นี่ถัดจากผู้ชายคนนี้ ในเมื่อผู้ชายคนนี้ถูกทรมานในหลุมศพ คนที่เราจะฝังก็จะต้องถูกทรมานเหมือนกัน
เขาเป็นใครเหรอ
คนชั่วช้าที่สุดที่ฉันเคยรู้จัก
เธอสงสัยในศาสนา ถ้าหากมันเป็นเรื่องจริงล่ะ
กล้าดียังไงสงสัยในศาสนาอย่าคนนอกรีตถ้าไม่เข้าใจอย่าพูดถึงศาสนาแบบนี้
U72 Come and See Pictures ผลงานสุดขีดคลั่งจากโจโกอันวา ทุบสถิติยอดขายตั๋วทะลุ 4 ล้านใบในอินโดนีเซีย ปรากฏการณ์ความสยองที่มีความเชื่อเป็นเดิมพัน นี่มันบ้านะ
ฉันอยากให้คนเลิกเชื่อเรื่องงมงาย
หลายคนจะไม่พอใจนะ จงเชื่อมั่นและศรัทธา อย่าท้าทายโลกหลังความตาย
วันพิพากษาการทรมานในนรก เราไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่การทรมานในหลุมศพอาจเกิดขึ้นกับเธอในไม่ช้า อาจพรุ่งนี้ หรือวันนี้ก็ได้
ทุบนรกศพกระดิก 17 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์